วันหนึ่งเราต้องได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นหัวหน้าเพื่อนเนี่ยเราจะจัดการกับเพื่อนร่วมงานเราที่วันๆงานทำน้อยในขณะที่เพื่อนอีกส่วนหนึ่งก็งานล้นมือจะจัดการยังไงดีกับคนประเภทนี้ น้องคนนี้นะครับสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้ ทีมงานเนี่ย ก็มีคนลาออกไปบ้างนะครับแล้วก็เหลือกันอยู่สี่คนนะครับ ก็มีเพื่อนเนี่ย สองคนเนี่ย ทำงานขยันขันแข็งนะ งานล้นมือเลยแต่อีกสองคนก็ จับกลุ่มนั่งคุย นั่งเล่น Facebook นั่งเล่นโซเชียลมีเดีย น้องเขาเนี่ยเป็นคนที่ห้านะแต่เพื่อนเนี่ยมีสี่คน เขากำลังปวดหัวเลยว่าเราจะทำยังไงกับคนประเภทนี้เพราะว่าอนาคตอีก สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ย เขาถูก วางแผนว่าจะถูกโปรโมทให้เป็นหัวหน้า เขาก็เลยถามว่า เมื่อเป็นหัวหน้าแล้วจะจัดการ เพื่อน สองคนสองคนทำงานหนักอีกสองคนไม่ค่อยทำงาน จะจัดการไอ้สองคนไม่ค่อยทำงานยังไงดี นี่คือที่มาของคำถามนี้ ดีใจจังที่น้องรู้สึก เออต้องการสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะกับคนที่ มันไม่ค่อยทำงาน แล้วก็น้องรู้สึกรู้ตัวด้วยซ้ำว่าคนที่ทำงานกำลังลำบาก ผมคิดว่าในในการที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ย คือตอนเราเป็นเพื่อนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับแต่พอตอนเราเป็นหัวหน้าเนี่ยสิ่งที่เราทำได้มันมี เครื่องมือ ที่เราเป็นหัวหน้าที่ใช้ได้ก็คือพระเดชเนาะ ส่วนพระคุณเนี่ยมันก็ มันก็ทำได้ตลอดนั่นแหละแต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราได้เป็นหัวหน้านะครับผมว่าเขาต้องคุยให้เคลียร์ ในวันแรกที่เราได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเลยนะครับคุยกับทั้งสี่คนให้ชัดเจน ว่ารูปแบบ การทำงานของเราเนี่ยเมื่อเราขึ้นมาแล้ว เราต้องการอะไรเราคาดหวังอะไรเราอยากให้เขาช่วยอะไรตรงไปตรงมาเลยครับ แต่ต้อง ต้องประกาศให้ชัดเจนก่อนเนาะว่า เราต้องการแบบไหนเขาเรียกว่าเซตโทนของการทำงานก่อนเพราะว่าหัวหน้าแต่ละคนก็ รูปแบบการทำงานธรรมเนียมปฏิบัติก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมงั้นเราเอาตรงนี้ให้เคลียร์แป๊บ สักสักดอกก่อนในครั้งแรกบอกไปเลยครับว่าห้าข้อที่เราขอถ้าจะต้องทำงานร่วมกันให้ได้เนาะ แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าไม่ได้มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นคือให้ให้มันมีความชัดเจนเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไร คนที่ทำงานหนัก สองคนนะ เขาก็อยากให้เราช่วยเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่า วันที่เราขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยสมมุติเราขึ้นมาแล้วนะเราจะจัดการยังไงกับ ปัญหาที่เขาแบกอยู่ ในขณะเดียวกันไอ้สองคนน่ะ ที่ นั่งเล่นโซเชียลมีเดีย นั่งคุยนั่งซุบซิบนินทาสบายๆเนี่ย มันก็ท้าทายเราเหมือนกันนะว่าถ้าเราขึ้นเป็นหัวหน้าเราจะจัดการเขาเขาสองคนแบบไหน เราจะมีอะไรไม้เด็ดออกมาบ้าง การประกาศชัดเจนเรื่องวิธีการทำงานและแนวทางเนี่ยมันจะช่วยได้ ช่วย save คนที่ทำงานหนัก ในขณะเดียวกันช่วยเตือนคนที่ไม่ค่อยทำงานว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่ ถัดไปเมื่อประกาศเรียบร้อยแล้วก็ต้อง คอยสอดส่องแล้วก็ดู มอนิเตอร์ดูไปเรื่อยๆว่า พฤติกรรมมันลดลงบ้างไหมไอ้ที่เรื่องไม่ดีแล้วก็ งานของคนที่ล้นมือเราต้องหาวิธีช่วยนะครับไม่งั้นสองคนเนี่ยเกิดชิงลาออกไปเนี่ยคนที่ซวยคือเรานะซึ่งเป็นหัวหน้านั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติ เหตุการณ์มันเลวร้ายไปเรื่อยๆก็คือความหมายคือสองคนก็ยัง ท้าทายเราอยู่ด้วยกันไม่ทำงานเนี่ยเราใช้พระเดชได้เลยนะเพราะว่าการเป็นหัวหน้าเนี่ยมันมีอาวุธ ที่ถูกต้องทำได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตักเตือนด้วยวาจาถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรทำถึงปัญหาที่ไม่ควรก่อ ถ้าหนักข้อก็สามารถขยับมาเป็นการตักเตือนด้วยลายลักษณ์อักษร ก็ทำได้ออกเป็นจดหมายนะครับก็ทำได้โดยมี เอช อาร์ มาร่วม พูดคุยด้วยนะเอาเจ้าตัวมาคุยพร้อมกับเราแล้วก็ เอช อาร์ แล้วก็เตือนเขาแล้วก็ให้ใบเตือนก็ได้ ถ้าหนัก ถึงเลเวลสูงสุดก็คือผิดซ้ำผิดซากนะครับแล้วมีการออกจดหมายเตือน นะครับ ซ้ำเติมข้อเดิมมากกว่าหนึ่งถึงสอง สามไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถเอาเป็นเหตุในการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้เช่นกัน ซึ่ง วิธีการเหล่านี้เนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันถึงตรงนั้นนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้พูดคุยกันตั้งแต่ตอนแรก ให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าแล้วถ้าชัดเจนแล้วติดตามผลดูถ้าไม่ดีก็ต้องเล่นไปตาม เนื้อผ้านะ กฎกติกาที่ว่าไว้ ในหมวดของเรื่องกฎหมายแรงงานการออกจดหมายเตือนเนี่ยสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ the practical dot co นะครับมันจะมีหมวดกฎหมายแรงงานเลยคนที่เป็นหัวหน้าแล้วก็กังวลว่าไม่รู้จะกำราบลูกน้องตัวป่วนยังไงเนี่ยถึงเวลาแล้วครับบางทีก็ต้อง ใช้ พระเดช ฟาดฟันซะบ้างถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราอาจจะต้องสูญเสีย พนักงานเก่งๆและพนักงานดีๆไปนะครับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นว่า งานมันมากองที่เราเพราะเรามีคนไม่ทำงานมากกว่าคนทำงานนั่นเองนะฮะเรื่องนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใจร้ายนะ เป็นเรื่องที่ควรทำมากกว่าถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องที่ใจร้าย แล้วพนักงานที่ทำงานดีอ่ะ เพื่อนร่วมงานเราแต่ตอนนี้เป็นลูกน้องเราที่เขาขยันขันแข็ง งานล้นมือล่ะ เอางั้นเราไม่ใจร้ายกับเขามากกว่าเลย นี่ เรามาทำงานนะไม่ได้มาทำการกุศล ความยุติธรรมมันต้องสร้างให้ทุกคนอื่นเห็นด้วยทำผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษทำดีก็ต้องได้รับ การสนับสนุนคำชื่นชมเป็นต้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับหัวหน้ามือใหม่ทุกคนนะครับ